ทำแบบนี้อย่างนี้ ช่วยด้วยอะไรไม่นะไม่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 เรียบร้อยแล้วเนี่ยดำปีเลย <laughs> พิซซ่าไม่กินไหมฮะอ่ะเอาไป <laughs> เป็นมะเร็งกันพอดีนะเนี่ยฮะช่วยด้วยทำไมพิซซ่ามันทำยากทำเย็นอย่างนี้เนี่ย ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งฮะเดี๋ยวในคลิปนี้ฮะเราจะมาเปิดร้านอาหารพิซซ่ากันโอเคป่ะฮะมันจะเป็น map หนึ่งฮะที่เราจะต้องเหมือนแบบจำลองสถานการณ์ว่าแบบเฮ้ยเราเปิดร้านพิซซ่านะอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วตอนนี้ฮะพิซซ่าเอ้ยตอนนี้ลูกค้าของเราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะหวัดดีฮะอ้าวน่ารักจังเลยฮะ ทำไงอะ <laughs> ผมเพิ่งเข้า map มานะฮะบางคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไรฮะอันนี้คือ map Happy Birthday Mini World นะฮะก็ Mini World อายุแบบครบ5ปีเป็นที่เรียบร้อยนะฮะในวันที่20ประมาณนี้นะมันทำยังไงอะพิซซ่า เม็กซิโก เดี๋ยวหมวกค่อยใส่แล้วกันนะฮะก็ Happy Birthday นะฮะ Mini World นะฮะพิซซ่าทำยังไงฮะไต่ลิ้วผมทำพิซซ่าไม่เป็นเนี่ยทำไงอะโอเค ไม่ใช่ อะไรเนี่ยนี่อะไร นี่แป้งเหรอฮะอ๋อนี่คือแป้งไต่ลิ้วจะมาทำยังไงช่วยด้วย <laughs> พิซซ่าสีเขียวพิซซ่าสีเขียวทำไงก็คือต้องเอา ชีสกับสีเขียว แล้วอะไรคือสีเขียว สวยแล้วโอเคฮะก็คืออันนี้คือชีสอ่ะใส่ชีสเข้าไปแล้วก็อะไรคือสีเขียวอ่ะมันเขียวตรงไหนอ่ะนี่เหรอชีสเหรอแงับ ใช่ป่ะแล้วใช้มือในการหยิบอ้ายไต่เลี้ยวแขกเราไปเลี้ยวแขกเราหงุดหงิดแขกเราไปแล้วไม่ อย่าเพิ่งไปจีพ่อครัวยังทำอาหารไม่เป็นรอแป๊บหนึ่งนะนี่ยังเหลืออีกหนึ่งคนฮะเขาสั่งพิซซ่าสีเขียวน่าจะเป็นพิซซ่าสีเขียวแหละมั้งนะฮะซึ่ง แขกไปแล้วไม่นะ ผมขายพิซซ่าไม่ได้แน่ๆเลยอ่ะ โอเคฮะนี่ฮะได้พิซซ่าเรียบร้อยฮะแล้วก็นี่ไงพิซซ่าสีเขียวแล้วก็ แต่แขกพิซซ่าสีเขียวเขาไม่อยู่แล้วว่าแล้วผมจะทำยังไงกับไอ้เจ้าบ้านโยนทิ้งเลยแล้วกันนี่ฮะแขกสี โอเคครับพิซซ่าสีแดงโอเคครับตั้งตีครับปึ๊บนะฮะอ่ะใส่ สีแดงทำไงอ่ะใส่รีบก็คือใส่ชีสกับสีแดงใช่ไหมโอเคฮะก็คือเอาชีส โอเคฟึบแล้วก็สีแดงแบบนี้แล้วก็เอามือใส่ไมโครเวฟเอาไม่ถึงเอาพิซซ่าใส่ไมโครเวฟฮะไม่ใช่เอามือใส่ไมโครเวฟ เวลาทำร้านอาหารนี่มันลำบากจังเลยอะฮะแล้วพิซซ่าที่ผมโยนทิ้งอ้าวอยู่นี่นี่หว่าแป๊บหนึ่งนะฮะอันนี้พิซซ่าอยู่ตรงนี้โอเค อันนี้สุกเรียบร้อยโอเคฮะทำไมพิซซ่ามันมีหลายหน้าจังเลยอะ <laughs> ช่วยด้วยแล้วโอเคฮะ วางอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วเอาฝา empty อีก รอแป๊บหนึ่งนะฮะแล้วก็อย่างนี้แล้วก็ โอเคได้พิซซ่าแล้วนะฮะเอาไปเลยพิซซ่าโอ้ย หัวร้อนเห็นป่ะลูกค้าหายไปตั้งหลายคนแล้วสวัสดีฮะรับอะไรดีฮะรับ พ่อครัวปรุงอาหารไม่เป็นนะ <laughs> ช่วยด้วย ฮะเอาจาน อ๋อเอาแป้งพิซซ่าตกใจนึกว่าแบบกินจานนะฮะ ฟันทำมาจากอะไรฮะสามารถกินจานได้นะฮะสุดยอดจริงๆฮะ มันคือแป้งนะฮะสีขาวจ้ะโอเคก็เอาแป้งแบบนี้แล้วก็อย่างนี้ผมว่าร้านผมเจ๊งแน่ๆเลยช่วยด้วยโอเคฮะเราต้องแบบ multi trade นิดนึงฮะมาลูกค้าไปอีกแล้ว <laughs> ช่วยด้วยอ่ะโอเคร้านอาหารเขาจะต้อง โอเคทำอาหารรอไว้เลยฮะก็คือโดยการทำแบบนี้อย่างนี้ ช่วยด้วยอะไรไม่ไม่นะไม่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 เรียบร้อยแล้วเนี่ยดำปีเลย <laughs> พิซซ่าไม่กินไหมฮะอ่ะเอาไป <laughs> เป็นมะเร็งกันพอดีนะเนี่ยฮะช่วยด้วยทำไมพิซซ่ามันทำยากทำเย็นอย่างนี้เนี่ย เอาไงดีฮะเราควรจะแบบเริ่มใหม่ดีไหมคือเรายังไม่พร้อมเลยอะเนี่ยดูดิพิซซ่าดำปีเลยอะตายแล้วผมว่าแย่แน่ๆอ่านคู่มือก่อนดีกว่าฮะคู่มืออยู่ไหนอะนี่ฮะมันมีคู่มืออยู่เฮลทำไมเราไม่อ่านนี่อ่านแควบวิธีการใช้งานวิธีการเล่นคืออ่ะฮะคือพิซซ่าจะต้องอบ10วินาทีอ่ะฮะ แค่เนี้ยเอาโอเคฮะแล้วก็วิธีบรรจุก็คือกล่องเปล่าก็คือเมื่อกี้เรามั่วเสร็จเรียบร้อยถ้าไม่ถูกต้อง-1คะแนนก็คือถ้าคะแนนติด-1ก็คือ game over โอเคขอบคุณมากเราควรจะเริ่มเล่นใหม่ฮะ <laughs> เพื่อเป็นการประหยัดเวลาดิดนิ้วฮะ โอเคผมจะพยายามจำสูตรให้ได้นะฮะแต่ว่าก็ต้องแอบดูสูตรอยู่ดีนั่นแหละครับเพราะว่าอะไรฮะก็ผมจำไม่ได้ไงฮะเย้ <laughs> สรุปแล้วก็จำไม่ได้อ่ะมาดูกันว่าจะรอดหรือไม่รอดฮะเป็นแบบที่หัวร้อนเหมือนกันนะเนี่ยฮะคืออันเนี้ยผมเล่นในคอมใช่ไหมยังยากเลยแล้วถ้าเกิดใครที่เล่นผ่านมือถือทำไงอะใช่ไหมฮะพิซซ่ากระดงกระเด็นหมดอะฮะสวัสดีฮะสวัสดีฮะคุณกระต่ายสนใจรับแมวไหมฮะ <laughs> กระโดดแมวสนใจรับแมวสักตัวไหมฮะ สวัสดีฮะสนใจกินวัน มันคืออะไรเนี่ยอ๋อไม่กินเครื่องใช่ไหมฮะอยากกินชีสใช่ไหมว้ายอยากอ้วนนะดีโอเคฮะ ก็นี่แหละฮะอ่ะเปิดใส่วับดีฮะไม่ต้องใส่หน้านะฮะง่ายฮะอีกท่านหนึ่งคือใส่สีแดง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 ไหนเนี่ย ก็คือใส่แต่สีแดงโอเคฮะใส่สีแดงแบบนี้แล้วก็แบบนี้โอ้เตาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วเปิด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 เดี๋ยวมันไหม้อีกนะฮะอ่ะ ใส่เข้าไปสิโอเคครับ อ่าฮะอ่าฮะ วางกล่องใส่ปิด ถือโอเคอ่ะเอาไปคุณกระต่าย อุ้ยพิซซ่าสุกแล้วรอ โอเคฮะ วางใส่ปิด ยกอ้าวไป <laughs> ลำบากอ่ะ ถูกมากอันนี้ไม่ใส่หน้านะครับโอเคครับอ่ะไม่ใส่หน้าก็ไม่ต้องใส่นะฮะ วาบวาบ อ่ะไปกินแต่ชีสอ้วนกันพอดี ฮะใส่เข้าไปรอแป๊บหนึ่งนะฮะอีกท่านหนึ่งกินอะไรนะฮะอ่ะอีกท่านหนึ่งสั่งอะไรอ่ะ ใส่ชีสด้วยโอเคฮะได้ฮะนี่เอ้าพิซซ่าสุกอีกแล้วอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นๆโอเคฮะ แป๊บหนึ่งนะฮะก็คือสีแดงใช่ไหมก็คือไอ้นี่ แล้วก็สวยละเวรกรรมละเวรกรรมละ ชีสเหรออันไหนคือชีสไหนไม่ชีสเนี่ยไอ้นี่มั้งมัวเก่งจริงๆ <laughs> ช่วยด้วยลูกค้าไปแล้วอ่ะอย่าเพิ่งไปจีคุณลูกค้า ร้านค้าเรายิ่งจะเจ๊งอยู่นะฮะเนี่ยฮะโอ้ยถ้าเกิดสมมติผมขายไม่ได้นี่ผมต้องโดนเจ้านายด่าแน่ๆเลยกึบเวรกรรมสั่งผิดแล้วนี่มันพิซซ่าอะไรเนี่ยฮะมักกะโรนีมักกะโรนี โอ้ พิซซ่าก็ไม่ลูกค้าก็หาย แล้วนี่มันไส้อะไรเนี่ยผมปิดกล่องไปแล้วผมไม่รู้ด้วยเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ยมักกะโรนี เอาไปกินเลยไปนั่นแหละฮะ น่าสงสารเหลือเกินอ่ะมาเข้ามาอย่างน้อยก็แบบพอลุ้นอยู่อ่ะมาดีฮะอันนี้ไส้สีแดงไม่ใส่ชีส เหมือนจะจำได้วงเล็บนิดนึงนะฮะสีแดงอ่ะไม่ใส่ชีสดีมากฮะอ่ะใส่เข้าไปแวบรอแป๊บหนึ่งอีกท่านหนึ่งมายังฮะอีกท่านหนึ่งมาแล้วนะฮะอันนี้อีกท่านหนึ่งใส่ชีสโอเคฮะได้ฮะอ่ะไอ้นี่สีแดงใส่ชีสพืบพืบพืบนี่อย่างเชี่ยวชาญ ปึ๊บปึ๊บใส่เข้าไปนะฮะ ถามว่าผมจำได้ยังไงอย่าถามผมผมไม่รู้ผมมั่วให้ถูกกล่องผิดกล่อง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกัน ปึ๊บฉลาดนะฮะโอ้สุกอีกแล้วนะฮะโอเคครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะ ถ้าเล่นกัน2คนนี่มันน่าจะง่ายกว่านี้ฮะเอาจริงๆฮะ เอาไปเอาไปเอาไปกินไปกินไปกินไป นั่นแหละฮะสวยและใส่ชีสป่ะนะใส่ชีสใส่ชีสโอเคฮะ สีแดงอีนี่ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็ปึ๊บอ่ะเอาไปปิ้งฮะรอแป๊บหนึ่งฮะเริ่มชำนาญการครับแหม อภิเดชโภชนาการนะฮะ อันนี้ใส่ชีสอีกเหมือนกันครับได้โอเคครับได้เรื่องเยอะนะฮะอ่ะใส่แดงใส่ชีสคืบคืบคืบ ไม่ ใจเย็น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 โอเคสุกเรียบร้อยกำลังพอดีเลยฝายกเชิญรับประทานฮะสวัสดีครับคุณพัมกินรอแป๊บหนึ่งนะ สวยลิ้วสุกลิ้วลงแป๊บหนึ่งเนอะ ฮึ อ่ะวางไอ้นี่ใส่ไอ้นี่ไอ้นี่ ยกอ่ะใครสั่งอะไร เขาไม่กินซะแล้วนะเศร้าจังฮะใครสั่งอะไรผมไม่รู้แล้วผมทำมั่วๆแล้วละกันคือผิดก็ผิดไปเลยครับงอนนะครับบอกไว้ก่อนมาอีกหนึ่งลูกค้าฮะไอ้นี่ไอ้นี่ ใส่แต่ชีส จะกินก็กินไม่กินก็ไม่ต้องกิน ใส่เข้าไปฮะรอแป๊บหนึ่งฮะสุกเรียบร้อยนี่มันพิซซ่าอะไรเนี่ย บล็อกโกโลนิ ใส่ไปเถอะฮะห่อไปเถอะฮะคือก็ไม่เข้าใจนะว่าร้านลูกค้าเยอะขนาดนี้ทำไมเขาไม่จ้างพนักงานเพิ่มนะใช่ไหมฮะ โอเค ช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วย เนี่ยดูดิเนี่ยพนักงานแบบอยู่คนเดียวทั้งร้านน่ะนี่อะไรเนี่ย cheese box ไม่ใช่ น่าเศร้าจังเลย คือไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอ <laughs> ผมว่าผมไม่จบเกมนี้แน่ๆเลยช่วยด้วยอันนี้คืออะไรเนี่ย cheese box แมกกาโรนีโอเคได้รอแป๊บหนึ่งนะฮะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ แล้วก็ ไอ้นี่ รอแป๊บหนึ่งนะฮะโอเคฮะมีอีกหนึ่งลูกค้าท่านหนึ่งนะฮะโอเคฮะเอาไปแต่ชีสใช่ไหมฮะเอาแต่ชีสใช่ไหมเอาไปเลยครับผมมีครับนี่ครับเอาไปเลย อ้าวเวรกรรมก็นี่มันเขียนอยู่เนี่ยว่า cheese box เนี่ย what the mail ก็มันก็แปลอยู่ว่าชีสกล่อง Hello World ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้มันเริ่มร้อนมากเลยนะฮะคือ หัวร้อนว่างั้นเถอะฮะตอนนี้มาสรุปแล้วไอ้นี่สั่งไอ้นี่ และไอ้นี่คืออะไรยะเนี่ยชีสพิซซ่า โอเคผมโยนทิ้งแล้วเอาไง มาจะกินอะไร จะกินอะไร โอเคครับเขาอยากได้หน้าชีสครับจัดไปครับวาบวาบวาบมันช่างร้อนเหลือเกินอ่ะทำไมเวลาเราเล่นมินิเกมทำไมจะต้องแบบอากาศร้อนก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือมันอาจจะร้อนเฉพาะแบบบุคคลก็ไม่รู้โอเคใส่ไอ้นี่เข้าไปไอ้นี่คืบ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  อย่างชำนาญการจริงๆโอเคฮะ ปิ้วโอ้สุดยอดมาอีกหนึ่งท่านฮะแบบนี้แบบนี้ชืบชืบชืบโอ้โหชำนาญการจริงๆนะฮะไม่เคยชำนาญขนาดนี้มาก่อน โอ้โหนานๆจะได้คะแนนสักทีหนึ่งเดี๋ยวใครกินอะไรเนี่ยฮะ เขากินอะไรนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ลูกค้าหายไปแล้วลูกค้าไปแล้ววันนี้ครับคุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะฮะใจเย็นๆฮะร้านตั้งกว้างนะฮะมีพนักงานแค่คนเดียวครับมาเลยครับเรียกพี่ได้เยอะเรียกป้าได้น้อยนะฮะ ป้าแท็ก <laughs> ไม่ใช่แล้วอันนี้สีแดงแล้วก็งิ้วโอ้ ใส่สีแดงเข้าไป เวรกรรมละใครสั่งอะไรฮะ เมนูอะไรเนี่ยบักโกโรนี่ โอ้ถูกด้วยเว้ย <laughs> มั่วโอ้ ยพิซซ่าคือก็ต้องเรียนให้ท่านผู้ชมทราบนิดนึงฮะว่าร้านพิซซ่าของเราเนี่ยฮะไฟมันแรงจริงๆนะเนี่ยฮะ ใส่ชีสไหมเนี่ยฮะไม่ชีสด้วยโอเคฮะว่าร้านเราเตาอบมันแรงอะฮะต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะคือมันก็ทำให้ร้อนทั้งหมดนะฮะพิซซ่าเห็นป่ะฮะดำปีเลย คนก็ร้อนเหมือนกันนะหัวร้อนโอเคครับก็เอา ไม่อีกแล้ว มันจะไม่ผมว่าผม game over แน่ๆเลยฮะอ๋อโอเคครับเขาไม่ต้องใส่หน้าใช่ไหมฮะอ่ะไม่ต้องใส่หน้าเอ๊ะอย่างนี้ก็ง่ายใส่แบบนี้โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บึดจำบึดเปิดใส่เข้าไป โอเคครับรอแป๊บหนึ่งนะฮะคุณลูกค้าใส่ไอ้นี่เข้าไปไอ้นี่เข้าไปโอเคเนี่ยลูกค้าอย่างเงี้ยง่ายว่าแต่ว่าใครมาก่อนฮะเอาไปเถอะฮะใครมาก่อนก็ไม่รู้นะฮะระบบคิวใช้ไม่ได้กับที่นี่ครับบอกไว้ก่อนอ่ะใส่เข้าไปห่อเข้าไปอย่างรวดเร็วเลยอ่ะมาแล้วฮะอย่าเพิ่งหงุดหงิด ยุ้ยโอเคครับอันนี้ใส่ชีสด้วยได้อ่าฮะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่แล้วก็ไอ้นี่ ผมว่าอนาคตนะพอผมเล่นเกมนี้เสร็จนะผมไปเปิดร้านพิซซ่าได้เลย <laughs> อ่ะไอ้นี่ไม่ต้องใส่โอเคฮะแบบนี้แบบนี้ เขาเรียกไง Tackle4826 Restaurant โอเคฮะไอ้นี่แบบนี้ใส่เข้าไปวาบวาบยกขึ้นไปเสร็จแล้วฮะใครสั่งกล่องนี้ฮะใครสั่งอะแวบเวรกรรมแล้วสั่งป่ะใครสั่ง <laughs> มั่วซั่วสิ้นดีเลยโอ้ยส่งลูกค้าผิดทั้งสองโอ้พิซซ่าไม่ด้วย มันจะ กี่อันแล้วเนี่ย <laughs> กี่อันแล้วช่วยด้วยจ๋าช่วยด้วยแม่กินกลัวอยู่บนหลังคาสวัสดีฮะ ว่าเกมน่าจะบักฮะลูกค้ายืนนิ่งเชียวนะฮะคือเขาคงมองนะว่าแบบร้านตั้งกว้างเนี่ยทำไมมีแบบแค่พนักงานคนเดียวอะสงสารแมวบ้างเออเนาะ what the แมวร้านตั้งกว้างมีพนักงานแมวอยู่ตัวเดียวนะฮะโอเคฮะเอาไปเลยครับ ว้าบ กว่าจะได้แต่ละคะแนนเนาะผมอยากรู้จังเลยว่าถ้าเกิดคนที่เขาสร้าง map เนี่ยเขาได้มาเล่น map ตัวเองบ้างหรือเปล่าไม่รู้คือมันยากอะเข้าใจป่ะถ้าเกิดคนที่สร้าง map เนี่ยเขามาเล่น map ตัวเองผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะเล่นไปได้แบบถึงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคครับเอาไปเลยพิซซ่าเอาไปเลย โอเคครับใจเย็นพิซซ่าอย่าเพิ่งไหม้นะเว้ยอย่าเพิ่งไหม้ น่ากลัวจริงๆเลยเขาเรียกไงระบบเตาอบของเรานี่มันแบบมันแรงนะฮะอันนี้ไม่มีหน้าอันนี้มีชีสป่ะฮะสั่งคือเวลาสั่งอาหารน่ะปากมีไม่ยอมสั่งกันเนาะแต่แบบทำหน้า ฉันอยากกินอันเนี้ยนะฮะคือถ้ามันมีเสียงพากย์ก็จะดีมากเลยนะแบบเอามานู่นอันหนึ่งอันนี้อันหนึ่งนะฮะพากย์มาเถอะฮะผมอยากจะบอกเลยผมฟังไม่รู้เรื่องแบบ ขอมักกะโรนีอันหนึ่งเปปเปอโรนีอันหนึ่งอะไรเงี้ยฮะสั่งแต่ละอย่างไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นั่นไม่รู้ช่วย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 อย่าเพิ่งไหม้นะฮะเกือบเลี้ยวนี่มันเป็นคลิปที่ลนที่สุดในชีวิตผมแล้วล่ะฮะโอเคฮะเอาพิซซ่าไปอบเดี๋ยวนะใครกินอะไรอีก ไส้หน้าสีเขียวใช่ไหมโอเคเอาอันนี้ไปอบแป๊บนึงงี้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 เอาแป้งมาไอ้นี่มาชีสมาใส่ใส่ใส่ <laughs> เป็นพนักงานที่น่าสงสารที่สุดใน3โลกแล้วล่ะฮะ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยคุณพนักงานจะตายแล้วฮะคุณลูกค้ารอแป๊บหนึ่งนะฮะคุณลูกค้าเอาไป อันนี้ไส้หน้าชีสโอเคครับเริ่มเลยเริ่มชำนาญการแล้วไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ถูกอันแบบเนี้ยโอเคครับถูกครับไป รู้ว่าไหร่ลูกค้าจะหมดเนี่ยร้านสงสัยมันจะเป็นร้านแบบ service 24 ชั่วโมงนะฮะแบบเปิดตลอดเวลาจริงๆเอาเร็วมีใครจะสั่งอะไรเพิ่มป่ะ อ่ะไอ้นั่นสั่งเพิ่มใช่ไหมรอแป๊บนึงนะช้าอ่ะเอาอันนี้ไปก่อนฮะโอเคอีกอันนึงชีส อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะไอ้นี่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 โอเคใส่เตา ชีวิตนี้ดีฮะเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้วหน้าตาดีครับเอาไม่ใช่ <coughs> เดี๋ยวบางคนอ้วก <coughs> ก็นะฮะเวลาท่านผู้ชม ซวยแล้วมัวแต่คุยอ่ะอันนี้ถูกแล้ว คือถ้าเกิดสมมุติเวลาเราไปร้านพิซซ่าเราก็คงแบบไม่ต้องแบบใจร้อนอะไรขนาดนี้หรอกใช่ไหมเราก็แบบให้พนักงานทำแบบสบายๆอะนะอ่าฮะอ่ะเอาไป อ่ะไอ้นี่ใส่นี่เมื่อไหร่มันจะจบงี้ดีกว่าผมต้องถามก่อนอ่ะไอ้นี่เอาชีสอ่ะ คือต้องถามอะว่ามันจะจบตอนไหนอย่างนี้ดีกว่าคือให้ขายทั้งหมดทั้งวันอย่างนี้ผมก็ไม่ไหวอะเนี่ย ไหนดูซิใครเอาอะไรอีกสวัสดีครับคุณกระต่ายฮัลโหลอ่ะใส่แต่ชีสสวัสดีฮะโอ้โหลูกค้าสิอ้าวใครสั่งอะไรเนี่ย <laughs> ด้วยโอ้โอ้โอ้อย่าพึ่งไม่ <laughs> แล้วมันจะจบยังไงอะไม่ไหวแล้ว ด้วย อยากหาพนักงานเพิ่มเติมมากๆเลยเจ้าของร้านเขาขี้งกเนาะแทนที่จะจ้างพนักงานหลายคนจ้างแมวตัวเดียวแล้วมันจะไปทำอาหารกันทันได้ยังไงเนาะ เรียนบริหารกันมาหรือยังไงเนี่ยฮะประหยัดงบประมาณเหลือเกินโอเคครับใครมาก่อนมาหลังฮะ เอาไปโอเคขอบคุณอาริกาโตโกใจมัตจึโอเคครับอีกหนึ่งท่านฮะอย่างรวดเร็วฮะอย่าเพิ่งไปสิปะโถ ตูดมึก โอเคฮะปิดฝาตรงนี้ให้เรียบร้อยเอาอีกหนึ่งออเดอร์เอานะอ่ะใครสั่งอะไรเวรกรรมผิดอันเวรกรรมผิดอัน <laughs> ก็เนี่ยใครสั่งอะไรบ้าง <laughs> ช่วยด้วยลูกค้าไปหมดแล้วเอ๊ะหรือว่าเขาให้เราทำถึงข้างบนป่ะใช่ไหมเนี่ยเหลืออีก13นาทีแมวเหอะให้เรานั่งทำอีก13นาทีแล้วลูกค้าก็หายไปหมดแล้ว โอ้ โอเคเยี่ยมลูกค้าไปหมดแล้ว โยนทิ้ง ลูกค้าไปหมดแล้ว ร้านนี้เป็นของเรา ร้านนี้เป็นของเรานะเราจะทำพิซซ่ากินเองก็ได้ไม่มีปัญหานะฮะลูกค้ายังไม่มาใช่ไหม ลูกค้าหายไปเรียบร้อยครับโอเคครับผมว่าร้านเราเจ๊ง <laughs> ร้านเราเจ๊งเรียบร้อยครับคือเหมือนแบบไอ้เจ้าแมวตัวนี้เนี่ยแมวตัวเนี้ยส่งพิซซ่าให้มั่วมากเลยเนี่ยฉันสั่งไอ้นี่นายก็ไปส่งอันนู่นให้โอ้โหฟ้องผู้จัดการเลย ตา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 ดาตาตาดา ระหว่างลูกค้ายังไม่มาครับ Happy Birthday เวอร์ชันเฮ้ยไอ้เจ้าหมวกบ้านี่คือผมก็ไม่ได้แปะสกอตเทปนะฮะมันก็เลย ไม่ติดฮะมา Happy Birthday กันเร็วๆนิดนึง Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you ในที่สุดก็ร้องจบเพลงนะฮะหมวกตกพอดี โอเคไหนดูสิฮะแวบนะฮะคือเล่นจนจะเสร็จแล้วเพิ่งมาอ่านคู่มือคือมันจะเริ่มเล่นจนกระทั่งถึงเมื่อไหร่ ฮัลโหล คือเขาก็ไม่ได้บอกนะว่าให้เราเล่นถึงเมื่อไหร่ดังนั้น เราก็มาตรงนี้แล้วก็ donate ให้เขาสักนิดนึงแล้วกันนะฮะเอา donate ถุย donate ด้วยถั่วไปแล้วกันนะฮะอ่ะเอาถั่วไปเอาไป50ถั่ว ถั่วมีเยอะฮะเอาไป ฮะโอเคเรามีถั่วแล้วยังไงฮะมีถั่วไหม เดี๋ยว มีถั่วไหม มีถั่ว โกดัง แล้วมันแล้วเบิกไปแล้วมันช่วยอะไรอะ ฮัลโหล กดไปที่โกดังตรงนี้ไอ้นี่กดยืนยันอ่ะฮะมักกะโรนีแป๊บหนึ่งนะฮะใครสั่งอะไรฮะเม็กซิโกโอเคครับผมทำให้เขาใหม่ก็ได้ฮะ เดี๋ยวนะสวัสดีฮะแวบเวรกรรมทำผิดโอเคโยนทิ้งให้หมดเลยงอนตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้ผมเหงื่อออก ตายลี่อยู่หัวร้อนได้ขนาดนี้เลยเนี่ยเอ้ยผมเพิ่งเห็นว่ามันมีแถบสีเขียวด้วยโอ้โหคนทำแบบนี้มันช่างล้ำซะเหลือเกินอ้าว โอเคฮะคือเป็นแบบที่ล้ำมากแล้วก็หัวร้อนมากตอนนี้ผมเหงื่อไหลแล้วสงสัยจะต้องรอให้เวลาหมดฮะมันก็มีเทคนิคการไล่ลูกค้า นั่นแหละวิธีการไล่ลูกค้าก็คือทำให้มันผิดๆซะนะฮะแล้วก็ไม่ต้องมีใครกินฉันไม่ได้สั่งอาหารชิ้นนั้นนะ ฉันไม่ได้สั่งเข้าใจปะเข้าใจไหมฉันไม่ได้สั่งฉันไม่ได้สั่งฉันไม่ได้สั่งพิซซ่าไม่ต้องกินไม่ต้องกินไปแล้วผมลาออกแล้วไปลาออกแล้ว ลาออกทุกสิ่งทุกอย่างไปเลิกเลิกจบจบ มาอีกแล้วใช่ไหมลูกค้า ไม่ต้องกิน ไม่ต้องกินเอาไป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 แล้วไล่ลูกค้า ไปแล้วไม่เอาแล้วลาออกแล้วลาออกจากการเป็นพนักงาน แบบดีไหมก็ดีเหมือนกัน เล่นยากมากเลยครับเล่นยากมากเลยครับ เล่นไป เหงื่อออกเลยหัวร้อนจริงๆงี้งี้บีบีอีอีนะฮะโอเคครับคอมเมนต์ปุ๊บนะฮะก็ถือว่าเป็นแบบที่ค่อนข้างดีเหมือนกันผมไปแหละคลิปนี้ครับน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมขอกลับไปคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยแล้วกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปอยากดู Mini World เอาชีวิตรอดหรืออยากดูแบบผจญภัยฮะคอมเมนต์ตรงบริเวณข้างล่างก็ได้เลยฮะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย